ปกติมันจะต้องคุยกันไปเรื่อยๆเพราะมันจะยกระดับในชั้นเนี่ยมันก็เหมือนปรับทุกผูกมิตรกันแล้วจะค่อยๆยกระดับไปแล้วก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็ต้องพูดคุยกันต่อไปครับ
คำยืนยันของพลโทภราดร พัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติต่อการพูดคุยสันติภาพดับไฟใต้ระหว่างตัวแทนรัฐบาลไทยกับกลุ่มบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นแกนนำขบวนการ บี อาร์ เอ็น ยังคงเดินหน้าต่อไปแม้จะมีกระแสข่าวล้มโต๊ะเจรจาหลังปรากฏคลิปวิดีโอทางเว็บไซต์ YouTube ที่แกนนำ บี อาร์ เอ็น บางรายออกมาเสนอข้อเรียกร้องห้าข้ออย่างแข็งกร้าวต่อรัฐบาลไทย ในขณะที่ทางกองทัพในฐานะฝ่ายความมั่นคงได้ทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลและเสนอแนะแนวทางรวมถึงดำรงภารกิจการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ หากนับเอาวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นวันแรกที่ไฟแห่งความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ปะทุขึ้นจนถึงวันนี้ก็ใกล้จะครบ สิบ ปีแล้วถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยสันติภาพขึ้นหรือแม้แต่การที่รัฐทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลลงไปในพื้นที่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าไฟใต้จะถูกดับลงเพราะยังคงมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการแก้ปัญหาของรัฐในปัจจุบันอาจไม่ตรงจุดเพราะรัฐบาลยังไม่รู้ถึงเนื้อแท้ของคนในพื้นที่ ในขณะเดียวกันยังมีมุมมองหนึ่งซึ่งเป็นความคิดของนายทหารอดีตผบ.ทบ.และอดีตผบ.สูงสุดและยังเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีที่เติบโตมาพร้อมกับปัญหาไฟใต้พลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรผู้ซึ่งสัมผัสและใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่มากกว่าทศวรรษได้สะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับการแก้ปัญหานี้ว่า
คือต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วย เช่นเรดาร์ซึ่งสามารถตรวจจับได้ หกกิโล สามกิโลนี่เห็นหน้าเลย จำหน้าได้ว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้น การตรวจการสำคัญที่สุด ยุทโธปกรณ์ชนิดนี้มาใช้อย่างอิสราเอลเขาใช้กันอยู่ นะครับ ก็ขอ แต่ว่ากรรมวิธีนั้น ถ้าเป็นไปตาม ระเบียบแล้ว คงจะนาน ผมว่าไม่ทันการน่าจะมี งบพิเศษหรืออะไรก็แล้วแต่ ต้องรีบจัดหาเลยครับ เพราะว่า เราสูญเสียทุกวันเนี่ย มันอันตรายต่อขวัญและกำลังใจของกำลังคนที่อยู่ในที่นั้น อีกอย่างหนึ่งก็อย่างให้เสริม หน่วยกำลังทหารขนาดเล็ก ใช้กำลังทหารขนาดเล็ก แทนที่จะใช้หน่วยทหารใหญ่ๆไป ส่วนการเจรจานั้น ก็คงใช้เวลานานหน่อย แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ผมเห็นควรว่าต้องจัดยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย ที่เทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถมองเห็นตรวจการได้ไกลๆ เข้ามาเป็นหลักนะครับ
กำลังพลนับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ต้องเผชิญกับปัญหาชายแดนใต้ ในฐานะผู้ปกป้องและรักษาความสงบ การอุดหนุนเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย นอกจากจะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจแก่เหล่าทหารแล้ว ยังถือเป็นอีกแนวทางในการช่วยลดความสูญเสียกำลังเจ้าหน้าที่ได้ในทางอ้อมด้วย อย่างไรก็ตามหากรัฐมีการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ต่างๆให้ทันสมัยมากขึ้น แต่หากขาดการทำงานที่ยังไม่เป็นเอกภาพ จุดมุ่งหมายที่วาดหวังไว้ ถึงความสงบสุขก็อาจจะยังคงเลื่อนลอยต่อไป
ความร่วมมือหรือความเป็นเอกภาพในหน่วย ใน ในทีมทีมงานนะ ผมว่าต้องแน่นแฟ้นกว่านี้ เพราะว่าไม่ใช่ต่างคนต่างทำ ต้องคิดแล้วว่าเราเป็นหัวอกเดียวกัน แล้วเราก็ร่วมมือกันทำ ไม่ว่าทหารพลเรือนตำรวจ ต้องร่วมมือกันอย่างอย่างเต็มที่
หากรัฐตั้งโจทย์ของปัญหาผิดแก้ไขไม่ตรงประเด็น อาจจะทำให้อคติและความหวาดระแวงระหว่างกันในพื้นที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระหว่างรัฐกับประชาชน หรือระหว่างประชาชนด้วยกันเอง ปัญหานี้ก็คงยืดเยื้อต่อไป การดับไฟใต้จึงถือเป็นโจทย์ที่ท้าทายยิ่งสำหรับรัฐบาล ซึ่งนอกจากการปรับปรุงด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารแล้ว ด้านโครงสร้างพื้นฐาน อาทิการประกอบอาชีพ ความเป็นอยู่และการศึกษา ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่รัฐไม่ควรมองข้ามเพราะการเข้าใจถึงวิถีชีวิตอย่างถ่องแท้ของประชาชน อาจจะช่วยทำให้สถานการณ์ไฟใต้ที่คุโชนเจือจางลงได้